สวัสดีครับผมช่างปุย Pk Small Fast ครับผมนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปโหลดคลิปมา หลายวันเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมารับชมนะครับ การทำงานของเราในวันนี้นะครับ ผมมาอัปเดตนะครับผม <laughs> นะครับ ก็วันนี้ผมก็กำลังจะประกอบเครื่องทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับผมรุ่น All New Gen 2 ของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงนะครับผม อันนี้ประกอบไป 3 โครงแล้วนะครับเหลืออีก 1 โครงครับในออเดอร์ในล็อตนี้ก็จะมี ตัว ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับรุ่น ตัว All New Gen 2 นะครับผม 4 จะทำ4ตัวนะครับผมล็อตนี้แบ่ง 4 ตัวก่อนนะครับ นะครับก็ เพิ่งประกอบครับผมเพิ่งประกอบเสร็จนะครับผมก็เลยเอา แอบๆไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าพื้นที่การทำงานเรามันแคบนะครับมันเล็กนะครับผมนะครับแล้วก็ส่วนชุดอะไหล่นะครับผมกองนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องคัดแยกข้าวกล้องนะครับผมจำนวน 8 ตัวด้วยกันนะครับผม ก็ได้ตัดแล้วก็ จัดระเบียบ <laughs> จัดเรียงไว้นะครับผมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าพื้นที่การทำงานเรามันแคบเนาะนะครับผมก็ต้องตัดไว้ก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มประกอบกันแล้วนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับผม <laughs> ก่อนไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับผมพวกสายฟงสายไฟนะครับเพิ่งเสร็จงานครับผม นี่ครับ ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครับ ตัวนี้จะเป็น copper นะครับผมนะครับ ตัวใส่กระบะใส่ข้าวนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับผม ก็รอ เจียแต่งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ส่งทำสีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของพวก เครื่องคัดแยกข้าวกล้องนะครับผม <laughs> นะครับ นะครับพวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ กำลังเพิ่งทำเสร็จนะครับ พวกชิ้นส่วนนะครับ ผมก็ทำเสร็จแล้วก็จับ ยัดใส่ชั้นใส่เชลฟ์ไว้นะครับ เก็บไว้นะครับผม นะครับ แล้วก็ป้องกัน พวกละอองฝนนะครับผม ก็ต้องปิดไว้นะครับ นะครับ นี่ <laughs> ครับเพื่อนบ้านมาครับผม ก็ตัวนี้ก็จะ ครับเพื่อนบ้านครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหม้อลมนะครับผมตัวรุ่น All New Gen 2 ของเรานะครับนี่ตัวจะเป็นตัวหม้อลมใหญ่นะครับผม นี่ก็เตรียมพร้อมใส่ ตู้ลมแล้วนะครับผมก็ตัดไว้หมดแล้วนะครับ ชุดอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็เพิ่งเชื่อมนะครับผม จะพามารอดูรอยเชื่อมนะครับ อันนี้จะเป็นเชื่อม อาร์กอนนะครับผม นะครับ เป็นยังไงนะครับผมก็จะมืดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรอยเล็ก ๆ นะครับผมก็จะนะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็ฝีมือก็ไม่ได้มืออาชีพนะครับผม ไม่ได้สวยนะครับผม มันไม่เหมือนการเชื่อมสแตนเลสเนาะนะครับ มันก็จะรอยเล็กๆประมาณนี้นะครับผม นะครับ นะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น2ชุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดหม้อลมของตัว New Gen 2นะครับผม ก็จะมี4ตัวนะครับผม 4ตู้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อลมตัว Twin Air Blow นะครับผม ตู้ลมตัวใหญ่นะครับผม นะครับ จากดูในคลิปนะครับผม ก็จะมีตัวตู้ลม Twin Air Blow ของผมนะครับผม ตัวนี้ก็มีลูกค้านะครับ ออเดอร์เข้ามานะครับ สั่ง1ตัวนะครับผม ก็เพิ่ง ตัดนะครับผม อันนี้เพิ่งตัดเฟรม <laughs> นะครับ เพิ่งได้เฟรมนะครับผม ก็อย่างนี้นะครับผม นี่ครับ เพิ่งตัดนะครับ ตัดเสร็จวันนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุด ชั้นลิงซิกแซกต่างๆนะครับผม นะครับ <laughs> นะครับ ก็เพิ่งตัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะครับผม ครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับผม การทำงานเราก็เลย ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผม ก็จะมี ละอองฝนอะไรครับ ก็ต้องรีบตัดนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบซุกรีบอะไรซ้อนอะไรไว้นะครับ เพื่อไม่ให้โดนละอองฝนนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ ถ้าเป็นตัวหม้อลมตัว Twin Air Blow นะครับ ก็จะ ทรงก็จะใหญ่นิดนึงนะครับผม <laughs> ใหญ่ตรงไหนนะครับ ใหญ่ตรงรูเข้าเนี่ยครับผม ครับ เราจะเจาะรูให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเพื่อ พลังในการดูด ของลมนะครับผม ให้มันมากขึ้นดีขึ้นนะครับผม เพื่อรองรับการทำงาน 3 ตันขึ้นไปนะครับผม พอดีลูกค้าเอาไปคัดแยก ทำอาดข้าวเปลือกนะครับผม พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ข้าวโพดอะไรเงี้ยครับ ลมต้องแรงนะครับผม ก็เผื่อแรงไว้นะครับผม ก็จัดตัวนี้ให้เลยครับผม ถ้าเป็นตัว ตู้ลม Twin Air Blow นะครับ ผมก็แนะนำว่ามันจะใช้เพลาตัวนิ้ว2เนาะนะครับผม เพราะว่าตู้มันใหญ่ ตู้มันหน้า60นะครับผม ใช้นิ้ว2นะครับ ร้อยยาวทีเดียวเลยนะครับผม นะครับ ก็ต้องใช้เพลานิ้ว2นะครับ จะเป็นเพลา1นิ้วเนี่ย ถามว่ามันดีไหมก็มันเล็กนะครับผม เวลา ยึดสายพานนะครับ ถ้าเป็นสายพานมันตึงมากๆอะไรเงี้ยครับ บางทีเราต้องใช้ บางหน้างานนะครับ ต้องใช้สายพานที่ตึงอะไรเงี้ยครับ สายพานยาวอะไรเงี้ยครับ เพลา1นิ้วมันจะเป็นลูกกล้วยนะครับ มันจะโค้งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าช่วงจับลูกปืนมันกว้างเนาะ มันประมาณ60หรือ80เซนนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับผม นะครับ มันจะโอนกลางนะครับผม จะโค้งกลางก็แนะนำว่าถ้าจะสั่งนะครับผม ผมก็จะจัดตัว เพลานิ้ว2ให้นะครับผมนะครับเพราะว่ามันจะได้แข็งแรงเนาะนะครับ แล้วก็รอบที่จะใช้นะครับผมก็จะอยู่รอบอยู่ที่ 1,900 นะครับผม นะครับสำหรับตู้ลม Twin Air Blow ของเรานะครับผม นะครับรอบจะสูงขึ้นหน่อยนะครับผมแล้วก็การติดตั้งนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้ลูกปืนตุ๊กตาที่เป็น เกรดมอเตอร์นะครับผมเกรดรอบจัดนะครับผมจะใช้ลูกปืนธรรมดา เกรดธรรมดาแบบท้องตลาดทั่วไปนะครับผมไม่ได้นะครับผมเกรดที่เกษตรอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผม นะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะครับก็จะใช้ลูก ปืนที่แพงหน่อยนะครับรอบจัดหน่อยนะครับ ลูกเอายี่ห้อยังไงนะครับก็ไปถามที่ร้านค้าเอานะครับผมร้านค้าเขาก็จะ แนะนำให้ได้นะครับผม จะเป็นลูกปืน รอบจัดนะครับผมมันจะทนร้อนนะครับผมใช้รอบจัดได้ทนร้อนได้แต่ทนกว่านะครับผมแต่มันใช้ลูกปืนธรรมดาเกรดการเกษตรทั่วไปเนี่ยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้นะครับ แรกๆมันได้อยู่นานๆไปมันจะร้อนพอร้อนสุดมันจะแตกนะครับผมนะครับจะ สาระสำคัญก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับสำหรับ ตู้ Twin Air Blow นะครับผม เดี๋ยวก็อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับผมเดี๋ยวผม ลงคลิปอีกนะครับผมอัปเดตตัวตู้ลมของตัว Twin Air Blow นะครับอีกทีนึงนะครับผมครับว่ารูปลักษณ์หน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับผมก็สามารถดูในช่องของเราได้นะครับผม นะครับผมโอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาอัปเดต นะครับผมการทำงานของเราวันนี้นะครับผม นะครับ <laughs> ครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มประกอบตัวคัดแยกข้าวกล้องแล้วนะครับผม8ตัวนะครับผมแล้วก็ ตัว โครงของตัวเครื่องข้าวเปลือกนะครับผม Gen 2 All New Gen 2ของเราอีก1โครงนะครับอีก1ตัวนะครับผม นะครับ ก็ โอเคเนาะนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับผม <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ